โดยศิลปินอีสานค่ะได้พร้อมใจกันจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตโฮมใจใส่หม้อนึ่งส่งถึงนิว มุกดา ศิลปินหมอลำชื่อดังค่ะที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เป็นการจัดคอนเสิร์ตหาเงินซอยเหลือครอบครัวนิว มุกดา และโอนเงินเข้าบัญชีของภรรยาโดยตรงค่ะ ที่ร้านสะออนล้านไม้ขอนแก่นริมถนนมะลิวัลย์ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะเหล่าบรรดาศิลปินนะคะซึ่งก็เป็นเพื่อนๆของนิว มุกดาได้ร่วมใจกันจัดกิจกรรมไว้อาลัยค่ะโดยจัดคอนเสิร์ตโฮมใจใส่หม้อนึ่งส่งถึงนิว มุกดา มีศิลปินหมอลำนะคะบ่ว่าสิเป็นอ้นแค้นเขียวเวียงนฤมลแอนอรดีบอยสิริชัยค่ะ
ครับ
นุชวิลวันดอกเหมยเพ็ญนภาโบดำล่ำซิ่งรวมถึงศิลปินหมอลำอีกมากมาย
ครับ
ที่ไปร่วมในคอนเสิร์ตเทื่อนี้ค่ะเพื่อหาเงินกันซอยเหลือครอบครัวของนิว มุกดาและก็เป็นทุนการศึกษาของลูกนิว มุกดาในอนาคตบรรยากาศก็ถือว่า เป็นไปอย่างคึกคัก
อืม
เพื่อนๆก็ได้นำภาพของนิว มุกดาไปนั่งอยู่ที่บริเวณเก้าอี้
ครับ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนใจค่ะว่าให้นิว มุกดามาเบิ่งการแสดงคอนเสิร์ตที่หมู่ซอยกันจัดขึ้นในมื้อนี้เพื่อจัดให้กับนิว มุกดาเป็นการแสดงความอาลัยก่อนส่งดวงวิญญาณขึ้นสู่สวงสวรรค์ค่ะ
ครับอาจารย์ลิงขอนแก่นซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของนิวมุกดาและเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายการจัดสถานที่ทั้งหมดให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเฮาว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆศิลปินเกินกว่า100คนครับร่วมตัวกันขึ้นมาในมื้อนี้เพื่อเป็นมหกรรมความสามัคคีของศิลปินอีสานที่มาส่งกำลังใจให้กับครอบครัวคุณนิวมุกดา
ค่ะ
และเงินทุกบาททุกสตางค์คุณนิชาบ่หักค่าใช้จ่ายมอบให้กับครอบครัวคุณนิวทั้งหมดครับซึ่งเป็นการโอนเข้าบัญชีภรรยาคุณนิวโดยตรงเพื่อให้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกของคุณนิวในอนาคต
ค่ะ
พร้อมกันนี้ครับผู้สื่อข่าวยังได้เว้าได้กับคุยกับคุณบอยศิริชัยคุณแอนอรดีศิลปินหมอลำชื่อดังคณะหมอลำใจเกินร้อยซึ่งเดินทางมาร่วมร้องเพลงให้กับคุณนิวมุกดาในมื้อนี้ก่อนเสียสัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวภายหลังจากขึ้นเวทีการแสดงเงินทุกบาททุกสตางค์ยืนยันว่า ถึงครอบครัวคุณนิวมุกดาอย่างแน่นอนครับเพราะว่าเพื่อนฝูงทุกคนของคุณนิวมุกดาต่างผูกพันมีการดูแลกันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วในมื้อนี้ครับทุกคนมาแสดงพลังและก็เป็นการเสียสละเพื่อคนที่อยู่ข้างหลังของคุณนิวเพราะว่าคุณนิวน่ะยังได้ดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่บ่ได้ขาดตกบกพร่องคุณนิวเสียไปในวัยที่ยังบ่ควรที่จะจากไปลูกก็ยังน้อยอยู่ศิลปินทุกคนก็ขอให้ save ตัวเองในการเดินทางขอเหตุการณ์ของคุณนิวเนี่ยเป็นอุทาหรณ์กับทุกคนในการเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ต
ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนิว มุกดานะคะ ศิลปินหมอลำชื่อดังค่ะ
ครับ
และก็ฝากกันไว้นะคะ เรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ ผู้ใดนอนหลับพักผ่อนบ่เพียงพอเนี่ยก็ต้องพยายามดูแลร่างกายให้ดีนะคะบ่ฝืนขับรถค่ะ
ครับ